โอเคครับวันนี้เราก็ จะมาหาพื้นที่ในกราฟนะฮะของเส้นโค้งหรือไม่ก็เส้นโค้งกับเส้นตรงอีกทีนะครับ เพราะว่าคราวที่แล้วเราเป็นพื้นที่ที่เป็นอะไรฮะ integrate อะไร integrate dx ใช่ไหมเทียบกับ x นะครับก็เอา fx ลบกับ gx ใช่ไหมฮะ ตั้งแต่ a ถึง b ใช่ไหมฮะ เดี๋ยวคราวนี้เราจะมาดูครับว่า ถ้าเป็นโจทย์ที่ต้องการ dy บ้าง ต้องการ dy คืออะไรฮะเอา fy ลบ gy นะฮะเอาทางซ้ายเอาทางขวาลบทางซ้ายใช่ไหม ทางขวาลบทางซ้ายจะเป็นยังไงนะฮะเป็นยังไงนี่ c ถึง d นะฮะนี่ นะฮะเราจะมาดูกันนะว่าจะหาค่าพื้นที่อย่างไรนะครับ เดี๋ยวดูโจทย์ข้อนี้ครับน้องครับดูตัวอย่างนี่ฮะ ดูตัวอย่างนี้เขาบอกว่าให้อะไรมาจงหาพื้นที่ปิด บริเวณระหว่างเส้นโค้ง จงหาพื้นที่ ระหว่างเส้นโค้ง เส้นโค้งอะไรครับ x เท่ากับ4ลบ y กำลังสอง กับเส้นตรงนะฮะ กับเส้นตรง ชื่อว่า 3y เท่ากับอะไรฮะลบ x อันนี้คือลักษณะไม่ได้จัดรูปมาให้ดีมากเลยนะฮะเราจะได้จัดรูปเป็นนะฮะได้จัดรูปเป็น ขั้นตอนแรกนะครับก็คือเราจะต้องหาอะไรก่อน เขียนกราฟก่อนนะฮะเขียนกราฟก่อนวานเราเรียนวิธี step การเขียนกราฟแล้วใช่ไหมฮะ ว่าทำยังไงอันนี้เป็นพาราโบลาแบบไหนครับถ้า y กำลังสองเนี่ย x เท่ากับ y กำลังสองน่าจะเป็นแบบไหนฮะ เมื่อวานนี้เราเรียน y เท่ากับ x กำลังสองนี่เป็นพาราโบลาแบบไหนฮะแบบหงายใช่ไหม คราวนี้เราเป็น x เท่ากับ y กำลังสองเป็นพาราโบลาแบบไหน แบบเปิดอะไรฮะถ้าเป็นบวกเป็นเปิดขวาถ้าติดลบก็คือเปิดอะไรฮะเปิดซ้ายน่าจะเป็นประมาณนี้ เอียงประมาณนี้นะฮะ เดี๋ยวเรามาหาจุดตัด พาราโบลาเอียงยังไงนะฮะ อันนี้จุดตัดแกนอะไรฮะตัดแกน x ที่ไหนตัดแกน y ที่ไหน ตัดแกน x ให้ใครศูนย์ ก็ให้ y เป็นศูนย์นะฮะ กราฟนี้นะเอียงไปเลยนะฮะเอียงขวาเอียงซ้ายนะตอนนี้เปิดซ้ายนะฮะเมื่อกี้เราเรียนแล้ว ก็ให้ y เป็นศูนย์ได้ x เท่ากับ4ลบกับ0กำลังสองก็ยังเป็น4อยู่ x เป็น4ครับ ไม่ได้ตัดที่0 0นะนี่แต่ว่าเอียงไปทางนู้นแน่ๆกราฟน่าจะประมาณนี้ฮะ ประมาณนี้แน่ๆเลย x y เสร็จปั๊บยังไงต่อตัดแกน x ต้องใช้ไหมอย่าเพิ่งใช้ก็ได้ตัดแกน y อย่าค่อยใช้ น่าจะไม่ได้ใช้หรือเปล่า <coughs> คราวนี้มีเส้นตรงเส้นหนึ่งนะฮะเส้นตรงตรงนี้ ถ้าจัดรูปสวยๆหน่อยก็คืออะไรนะ จัดยังไงดีอะ สมมติว่าจัด x แล้วกัน x เท่ากับอะไรฮะลบ 3y ก็ได้x เท่ากับลบ 3y จุดตัดแกนอะไรฮะ จุดตัดแกน x ใครศูนย์น่ะ จุดตัดแกน x ก็ให้ y เป็น0เอา x ก็เป็น0ด้วยดิลบ3คูณ0ก็ยังเป็นอะไรฮะ0อยู่ดี ใช่ไหมฮะแสดงว่าน่าจะเป็นกราฟแบบไหนฮะ กราฟนี้น่าจะผ่านจุด00แน่ๆเลยอ่ะ x 0 y 0นี่ ผ่านจุด00แน่ๆนะฮะผ่านจุด00แน่นอน แล้วยังไงดีฮะ มันติดลบ จะเอียงซ้ายหรือเอียงขวาดี ก็ลองแทนค่าสักจุดหนึ่งดูนะฮะเช่น x เป็นอะไรฮะ x เป็น x เป็นอะไร x เป็น1 y เท่าไหร่ x เป็น1เอา x เป็นอะไรดีวะ x เป็น6เหมือนกัน สมมติว่ามันจะได้หาลงตัว x เป็น6ถ้า x เป็น6 y x เป็นลบ6 y เท่าไหร่ ตัดเหลือ y เป็นอะไรฮะ y เป็น2 x เป็น6 y เป็น2 y เป็น2อยู่ไหนฮะ y เป็น2อยู่ข้างบนนะฮะ ตัดไหมเนี่ยไม่รู้เหมือนกัน ก็น่าจะเป็นกราฟประมาณยังไงนะฮะน่าจะประมาณ x เป็น6 y เป็น2ประมาณนี้ ถ้า x เป็นอะไรครับ x เป็นบวก6บวก6นะเมื่อกี้ x เป็นลบ6นะฮะ y เป็น2ถ้า x เป็นอะไรครับ x เป็น6 y ก็ต้องเป็นอะไร ตัดเหลืออะไรฮะลบ2นั่นเองอันนี้คือค่า y ค่า y น่าจะอยู่ตรงนี้ x เป็น6 y เป็นเลขลบ2นี่ แสดงว่ามันน่าจะเป็นกราฟ เอียงอย่างนี้นะฮะเราหา2จุดแล้ว เส้นตรงต้องผ่าน3จุด2จุดเป็นต้นไปใช่ไหม นั่นกราฟน่าจะเป็นประมาณนี้ น่าจะเอียงประมาณนี้ เส้นตรงไหมเนี่ย ผ่าน2 3จุดนี้นะ ประมาณนี้แหละ สังเกตไหมว่ากราฟนี่มันเป็นอะไรฮะตัดไหม น่าจะมีโอกาสตัดกันตรงนี้ด้วยตรงนี้ด้วย2จุดนะฮะ อาจจะมีโอกาสตัดกันนิดนึงตัดกันนะฮะ ประมาณนี้แหละ <coughs> ไม่รู้ตัดตรงไหนฮะเราขอให้มีโอกาสตัดกันแล้วกันเนาะ2จุด รู้ไหมจุดนี้คือจุดอะไรเพราะว่าน่าจะเป็นจุดสำคัญอยู่ เดี๋ยวเรามาหาจุดตัดกราฟ จุดตัดของกราฟ จุดตัดกราฟก็คือจับ y เท่ากันนะฮะหรือจับ x เท่ากันก็ได้ ข้อนี้จับ x เท่ากันก็ได้ฮะ x 1จับเท่ากับ x 2 x 1คืออะไรฮะ4ลบ y กำลัง2 x 2คือลบอะไรฮะลบ 3y x 2เราจับรูปมาแล้วเรียบร้อยนะฮะเป็นลบ 3y เสร็จปั๊บ เราก็มาหาอะไรฮะย้ายข้าง เอาลบ2เอา y กำลัง2มา เป็นบวกแล้วกันเนาะ ลบด้วย 3y ย้าย4มาลบ จับเป็น0ไปนะครับแยก factor นะฮะ y กำลัง2แยกเป็น y กับ y นะฮะ4เกิดจากอะไรคูณกันครับคูณกันได้4แล้วต่างกันอยู่3ก็น่าจะเป็น4 1พจน์ท้ายติดลบแปลว่าเครื่องหมายต่างกันพจน์กลางเป็นลบลบต้องมากบวกต้องน้อย นั้นค่า y มี2คำตอบคือ y เป็นอะไรฮะเป็นบวก4กับ y เป็นอะไรฮะลบ1ไป ได้ y เป็น4กับ y เป็นลบ1สงสัยข้างบนเป็น4ไหม ข้างล่างน่าจะเป็นอะไรฮะลบ1เนาะน่าจะเป็น y ลบ1ก็เดี๋ยวเราไปแทนค่า x เอาถ้า y เป็นเลข4แล้ว x จะเป็นเท่าไหร่ y เป็นเลข4นะแทนค่าตรงนี้ง่ายสุดเนี่ย x เท่ากับลบ3คูณ4ตอบลบ12ฮะ ตอบลบ12 x เป็นลบ12นะตอนนี้ ต่อมาถ้า y เป็นเลขลบ1ได้ x เท่าไหร่ ก็3คูณอะไรฮะสมการเดิมนะฮะคูณกับลบ1ทำค่าสมการนี้ก็ได้แต่แทนยากกว่าอันนี้แทนง่ายกว่าเยอะแทนค่าปุ๊บตอบปั๊บนะตอบ3 x เป็น3 y เป็นลบ1นะฮะตอนนี้เรารู้จุดทั้งหมดแล้วเรียบร้อยนะเรารู้จุดละ อันนี้คือ x เท่ากับ 4 เขียนไว้ข้างบนแล้วกันอย่างนี้นะนี่ x เท่ากับ4ลบ y กำลัง2สมการนี้ x y เท่ากับ x เท่ากับลบ3ลบ 3y แล้วกันเนาะโอเค เห็นนะครับอันนี้การหาจุดตัดพอเข้าใจไหมฮะ หนึ่งต้องวาดกราฟก่อน2แล้วก็หาจุดตัด2อาจจะเป็น2จุดหรือไม่ก็1จุดฮะขึ้นอยู่กับกราฟนะครับ เอาละ <coughs> คราวนี้ขั้นตอนเขาบอกว่าต้องการหาพื้นที่ระหว่างเส้นโค้งกับเส้นโค้งไม่ได้บอกว่าตั้งแต่ไหนถึงไหนนะฮะ ให้เราเลือกเอาเลยว่าจะเอา dx หรือ dy จะเอา dx หรือ dy ดี นะก้อนนี้น่าจะเป็น d อะไรฮะ น่าจะเป็นการดิฟนะฮะเป็นอินทิเกรตเทียบกับตัวแปร y เพราะอะไรครับ วิธีการนะฮะก็คือเราจะใช้แท่งในแนวอะไรครับแนวนอน นะฮะค่า y เริ่มต้น จาก y ต่ำสุดเท่าไหร่ครับ y ต่ำสุดที่อะไรฮะลบ1จนกระทั่งถึง y เป็นอะไรฮะ เป็น4ไล่ไป y ตั้งแต่ลบ1ปึ๊บปึ๊บปึ๊บหาพื้นที่มาเวิร์บจับบวกกันในแท่งสี่เหลี่ยมนี่ฮะ บวกกันไปเรื่อยๆนะฮะ นั้นเริ่มต้นนะฮะเริ่มต้นเรามาเขียน สูตรการอินทิเกรตก่อนพื้นที่นะพื้นที่ที่อยู่ระหว่างนี้นะฮะแรงเงานี่แหละพื้นที่แรงเงานี่แหละ นะฮะมันก็เกิดจากอะไรครับการอินทิเกรต dy จาก y เป็นลบอะไรฮะ y ที่ต่ำที่สุดคือลบ1จนถึงอะไรครับ y เป็น4นะ y เป็น1ลบ1จนถึง y เป็น4นะฮะโอเคไหม จากนั้นเราก็มาหาอะไรครับ เรารู้ว่าใช้สูตรอะไรฮะ ก็ต้องเป็นอะไรครับ fy ลบกับใคร gy ใช่ไหมฮะ fy คืออะไรครับเอาฟังก์ชันด้านอะไรฮะ ขวา ลบกับด้านซ้าย ขวาลบซ้ายขวาลบซ้ายนะฮะขวาคือใครครับขวาคือ ขวาคือพาราโบลาใช่ไหมฮะก็คือ x เท่ากับเนี่ยเป็น y นะตัวแปร y ต้องเป็น4ลบ y กำลัง2ลบด้วย gy gy ของเราคืออะไรฮะด้านซ้ายของเราคืออะไร มีด้านขวา มีด้านซ้าย ด้านซ้ายเราคืออะไรฮะก็คือเส้นตรงนะฮะ x เท่ากับเท่าไหร่ลบ 3y นี่ต้องแปลงรูปนะฮะแปลงร่างเป็น x เท่ากับอะไร gy เนาะ ก็เป็นลบ 3y 1โอเคไหมฮะนั่นเอง นี่ dy นะฮะจากนั้นเราก็จัดการอินทิเกรตเลยครับลบเป็นบวกได้4ลบ y กำลัง2บวกกับ 3y นะฮะอินทิเกรตมาลบ1ถึงอะไรฮะ4 dy นะฮะ อินทิเกรต4ตอบเลยฮะ 4y ทำที่คูณตัวแปรไปเลย y กำลัง2กลายเป็น y กำลัง3ส่วนด้วย3บวกกับ 3y กำลัง1กำลัง1ก็กลายเป็นกำลัง2ส่วนด้วย2ขอบเขตจากลบ1ถึง4โอเคไหมฮะ เมื่อเราได้ตรงนี้แล้วนะฮะ ใช่ไหมเราได้ตรงนี้แล้วนะฮะ โอเคเราได้ตรงนี้เสร็จแล้วก็แทนค่าเลยครับแทนค่าขอบบนก่อนนะฮะแทนค่าขอบบนก่อน พื้นที่เท่ากับนะแทนค่าเลข4 4 4 16แล้วก็ลบด้วยนะฮะ4 4คูณกัน3ครั้งได้เท่าไหร่4 4 6 64ส่วนด้วยอะไรฮะส่วนด้วย3ใช่ไหม มาบวกกับอะไรฮะ4 4 16 16คูณ3ได้48 48แล้วหาร2กลายเป็นอะไรฮะ16ไป <coughs> พื้นที่นี้ลบกับพื้นที่อะไรฮะ แทนค่าได้ลบ1ก็ได้ลบ4นะฮะ แทนค่าได้ลบ1ลบ1คูณกัน3ครั้งได้ลบ นะลบ1คูณกัน3ครั้งเนี่ย ได้ค่าลบ3ลบ1ใช่ไหมฮะลบ1เจอข้างหน้าก็กลายเป็น1ก็เป็น1ส่วน3แทนค่าต่อมาครับก็3คูณลบ1กำลัง2หาร2ก็ได้แล้วฮะได้1นะตัดทิ้งไปเหลือ3ส่วน2ครับ เรามีพื้นที่น้อยนะฮะเอาใช้ให้มันเป็นจำกัดนะฮะโอเค เปิดวงเล็บออกมาเลยฮะเปิดวงเล็บออกมาไม่รู้อะไรตัดกันได้ไหมนะฮะ ตัดกันได้บางตัวมั้ง ใช่ไหมฮะ เอ้ยไม่ได้4 4อะไรฮะ16 4 4 16 16คูณ3ได้48หาร2 24ครับ24ตด บวกกันได้อะไรฮะตอนนี้16เจอ24ก็กลายเป็นอะไรฮะ40ลบ40 64ส่วน3ข้างในเป็นเท่าไหร่ฮะ โอ้ไม่ได้ก็ลบกันออกมาเลยฮะเป็นลบอะไรลบลบเป็นบวกได้4เจอบวกอะไรฮะ1ส่วน3เจอลบ1ส่วน3ไป แล้วก็เจอลบ3ส่วน2ไปจบ นะฮะ หาคอรนอฮะโอ้โหคอรนอเพียบเลยฮะ คอรนอน่าจะเป็น ตัวเลขบวกกันก่อน นี่บวกกันได้นะฮะได้ คอรนอได้เป็น6นะฮะ จะจัดอีกนิดนึงก็ได้บวกกันได้44ลบ64ส่วน3ลบ1ส่วน3บวก3ลบ3ส่วน2ไป รอนอน่าจะเป็นเท่าไหร่6คูณ6เข้าไป6 4 24เข้า2 6 4 24 5 26นะฮะ แล้วก็อันนี้ทำส่วนให้เท่ากันคูณ2ครับได้128คูณ2ครับได้2คูณ3นะฮะ3 3เป็น9ดังนั้นคำตอบก็คืออะไรฮะ ก็28นี่130 139เอา139มาลบกับใคร264นะฮะ ใช่ไหม139หน่วยโอเค139โอเค นี่ก็ยืมมา14เหลืออะไรครับ เหลือ5นะครับนี่จาก5เหลือ2แล้วเหลือ1เหลือ125 125ส่วนอะไรฮะส่วน6ตัดทอนไม่ได้แล้วใช่ไหม เอาแค่นี้แหละครับ โอเคไหมฮะ นี่คือการหาพื้นที่ระหว่างเส้นโค้งสังเกตว่ากราฟมันเป็นอะไรฮะมีทางซ้ายกับทางขวาเนี่ยฮะ ถ้าจะเอาขึ้นกับลงก็ได้นะฮะไม่ว่ากันนะฮะ แต่ทางซ้ายทางขวาจะง่ายกว่านะฮะจะง่ายกว่า มีซ้ายมีขวานะมีขึ้นกับลงแล้วว่าไปนะฮะโอเค ก็ประมาณนี้แหละครับพอเข้าใจหลักการดูไหมฮะ เอาแค่นี้แหละ